อืม บ่นอะไรบ่นอะไร หืม
จากบ่มีมีก็บ่มี
ให้จมเฮ็ดหยัง
โอ้ยบ่สุดตัวพุ่นน่ะ
ห้องน้ำมีหรือเปล่า โอ้โห acting แค่จามเดี๋ยวนี้ acting อย่างเท่ หืม อะไรหรอ อะไรหรอ ฟ้าเอ๋ย หืม อะไร สาวอยู่บบบบอยู่ หืม จะร้องก็ร้องเลยลูก ร้องเลยไม่มีใครห้าม ร้องดิ อยากฟังเสียงร้องให้ชื่นใจ เร็วๆร้องให้สิบบาท ร้องดิ ร้อง อืม อือ ร้องแล้วเหรอเนี่ย อืม อืม โอ้ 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 มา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  มามามาปะ ปะ ปะ ไปเล่นปะไปปะ ไปไหมไป ไปโอ้ไป ไม่เล่นทำไมไม่เล่น ไม่เล่นจะไปไหน จะไปไหน โอ้ ร้องได้แค่นี้ อ๋อ อือหือ เอ้ย
ตามมันให้หยังก็ได้
เออร้องแค่นี้เหรอน้ำตายังไม่มีเลย เออ จ๊ะอี <laughs> แค่นี้อ๋อร้องให้ดูเฉยๆแต่ไม่มีน้ำตาโอ้โห เก่งจังเลย อืมอ่ะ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 พอละพอละ อือพอละ